มันพยายามเป็นรูปอะไรเนี่ย ปลาปะหางปลาหัวปลาอย่างงี้ปะ
น่าจะใช่บางทีน่าจะเป็น
ใช่ไหม
แต่มันชื่อไลออนนะ
ปลา
มันชื่อ
มัน
Daileon นะ
แต่ไม่เห็นเป็นสิงโตเลย
พี่ดูให้เป็นสิงโตแล้วกัน
มันดูไม่ออกดูเป็นปลาเนี่ยครีบมันมีหัว
ก็ไอ ปลานี่เขาเรียกปลาสิงโตไง
<laughs> โอเค
อะไรอะไรฟิตฟิตอะไรสักอย่างหนึ่งอะเออนั่นแหละ
ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่รายการ
สวัสดีครับ
RoboCafe
ครับ
ช่อง
RoboCafe by Thai Collector
โอเค
เดี๋ยวยังใหม่อยู่ยังใหม่อยู่พี่ยังใหม่อยู่ยังใหม่อยู่
ยังไม่อยู่เดี๋ยวจะชิน วันนี้ แกะ SOC ช่วงนี้เราโหม
อ่ะ
SOC เยอะมาก
อ๋ออ๋อ
มาจิตวิญญาณเหล็กไหลมา
ไม่พี่มันอยู่ที่รถ
<laughs> ของใกล้ของใกล้
ของใกล้เล่นของใกล้ก่อนอันนี้
เรื่องของใกล้ตัว
อาจจะไม่เรียงนะจับตัวไหนได้ก็ทำตัวนั้นแหละอ่ะวันนี้จะเป็น
อืม อืม
Daileon หุ่นของจัสเปียน
จัสเปียน
ตำรวจอวกาศ
ใช่
ตัวนี้นี่เป็นกล่องน้ำตาลนะครับผมบอกก่อนอันนี้เป็นงานพีบันได
อืมเขามีสีน้ำตาลเนี่ยที่บันได
จะ ใช่แล้วราคาก็ฟังไม่ค่อยได้เท่าไหร่
อืม
<laughs> ซึ่งไม่ใช่ถ้าไม่ใช่พีบันไดมันคงไม่แพงขนาดนี้ใช่ไหมพี่
ใช่ กล่องขนาดนี้มันไม่น่าใช่อ่ะ
<laughs> อ่า
แต่มันอัพราคาด้วยคำว่าพีบันไดนี่นะ
ใช่ถูกต้อง
อืม
เดี๋ยวให้พี่ฟงเป็นคนแกะแล้วเดี๋ยวเปิดกล่องดูกัน
อ่า เรามาแกะ
อ่า อ่าอ่าฮะเสียงมันต้องงี้
อ่ะสวยดึงไปเลย
อ่า
นี่
นี่ครับ
กล่องนี้จริงๆมันคือกล่องไว้ส่งไปรษณีย์ถูกไหมที่ญี่ปุ่นแต่บ้านเรานี้
ส่งของ ถูกต้อง
ต้องมีกล่องน้ำตาล
ใช่ครับอันนี้คือหน้ากล่องเขามันจะทำคล้ายๆกับงานเก่า
งานเก่า
คล้ายๆกันรูปกล่องรูปอะไรทำคล้ายๆกัน
อืม
ดีไซน์แม่งโคตรสวย
สวยอยู่สวยอยู่
คือถ้าใครแบบ ดูทันตอนที่มันเป็นการ์ตูนนะ
อืม
มันจะเหมือนแบบเนี่ยพอเวลามันเป็นหุ่นเนี่ยมันจะแบบ มีเส้นๆเหมือน คล้ายๆกราฟิกสมัยก่อน
กราฟิกใช่ไหม
คือมันดูแล้วแบบเอ้ยทำไมวินเทจจังเลยวะ
อ่า อืม
แล้วเดี๋ยว ดูตัวข้างในกัน ข้างใน ก็จะมีตัวหุ่น มีดาบแล้วก็มีตัวจัสเปียน
แล้วก็มีจัสเปียน
แล้วก็มียานที่จัสเปียนเขาใช้ในเรื่อง
อืม
แล้วก็ข้างล่างก็จะเป็นฐาน อยากจะให้โฟกัสตัวหุ่น เพราะว่าจัสเปียนเนี่ยนอกจากงานเก่า
อืม
ก็แทบจะไม่มีงานไหนรีออกมาเลย
ใช่น่าจะนานแล้วก็มีตัวเนี้ยที่ออกมา
ก็จะมีบันนานมากละนานมากละไม่มี
อืม ไม่มีค่ายไหนทำมาเลย
ไม่ ถูกต้องเพราะว่าพวกนี้ลิขสิทธิ์น่าจะเป็นของบันไดอย่างเดียวมั้ง ผมจะบอกว่ามือถือดาบถือได้ข้างเดียวด้วยถนัดขวาอย่างเดียว เพราะอะไรเพราะแม่งไม่ให้ซ้ายมา
อืมให้ข้างเดียว
พี่ดูเด็ มันให้ข้างเดียว
นั้นถือได้แค่ข้างขวาคนถนัดซ้าย
อันนี้พีบันไดด้วยนะ
ก็ <laughs>
ถนัดซ้ายจบเลย
อ่า จบ
โอ้โอ
หนักไหมหนักไหม
้
หนักไหม
โอ้
ใช้ได้ใช้ได้ เฮ้ย
โห
โอ้ยนี่ตัวนี้หนักกว่าไก่คิงเมื่อกี้
หนักกว่าไกคิงอีก
ไก่คิงนะเออหนักหนัก
หนักกว่าแซดอีก
เหล็กล้วนๆเนี่ยเหล็กเยอะเหล็กเยอะ
ใช่ เหล็กเยอะมาก
เหล็ก เนี่ยต่อ
เดี๋ยวจะลองแปลงร่างเป็นยานแต่ทีนี้จะให้ดูนี่ก่อน
จัสเปียน
จัสเปียน โหแม่งแบบ นี่นะ
ใช้ได้เลยยืนคู่ นะ
แล้วยืนคู่กันอะสเกลได้เลยอะ
ยืนคู่นี่แบบ เฮ้ย ถอยมาหน่อยมองไม่เห็นจัสเปียนหาย
จัสเปียนหายถอยมาอีกถอยมาอีกถอยมาอีก
โอเคนี่เลย เฮ้ยใช้ได้เลย แต่ขยับอะไรไม่ได้นะ
ไม่เป็นฟิกแข็ง
แข็งเลยเป็น โชว์คู่
งาน
ซอยเคยแปลงตัวเก่าป่ะพี่ไม่เคย
ตัวเก่าเคยพี่
แปลงเหมือนกันไหมไม่เหมือนหรอก
น่าจะคล้ายๆกัน
คล้ายๆนะ
แต่ผมจะบอกว่า แม่งดีอ่ะ ตัวนี้แม่งดีอ่ะ
ดูแล้วอินไหม
พอได้
พอได้นะ
แต่ราคาไม่ได้
<laughs> รอกัน
<laughs> ไม่ ผมไม่ได้
ไม่ได้สาย
สายเมทัลฮีโร่อยู่แล้ว
เมทัลฮีโร่ใช่ไหม
ผมเลยไม่ได้ซีเรียสอะไรกับมันเท่าไหร่ลองคำดูนะ
ทำดู เราพวกสายไม่พึ่งคู่มือเนี่ย
แล้วก็พับปุ๊บ ประมาณนี้นะ มันไม่มีอะไรมันก็พับมือ
พับมือเก็บ
แค่นั้นเองแล้วก็ส่วนข้างหน้า
น่าจะเปิดได้นะเก็บหัวหนักอยู่นะ
แค่เป็นยาละนี้ปะ ได้นะ
ได้ พี่ว่าได้
โอเคอยู่โชว์สวยด้วย
จะมียาน ไม่รู้
เล็กๆอันนี้มอไซค์
มอไซค์โคตรเล็กเลย
เดี๋ยวนะ คือแม่งหายไม่ได้นะอันมันเล็กมากเล็กแบบ
ใช่
เล็กมากอะ เล็กเหมือนหัวมาชินก้าแค่เนี้ยประมาณเซนนึงอะ
เล็กๆจริง
แล้วก็ อ๋อนี่ตามัน ยกตามันขึ้น
ๆอ๋อ
เสร็จปุ๊บเวลาจะเอา
เปิด
ไอ้นี้ออกก็คือเปิดทางนี้
ไอ้นี้วิ่งเข้าวะ
แล้วก็ใส่เข้าไปพี่ใช่
นี่อยู่ ปึ๊บ
ชึบ
ยานเข้าไป
แล้วก็ปิดแค่นั้นเอง
จบ
เนี่ยลูกเล่นมีแค่นี้ Daileon
แต่ หนักใช้ได้เลย
โหงานดีงานดีบอกเลยตัวนี้งานดี
หนัก งานดีงานดีงานดี
ถ้าใครชอบแนวตำรวจอวกาศนะ
ก็ต้องหามา
อันนี้ตัวนี้นี่ แนะนำเลย ตัวนี้แนะนำราคาแพงนิดนึงแต่ว่าถ้าพูดถึงเรื่องน้ำหนักเรื่อง ความแน่นเรื่องอะไรเงี้ย
ไม่รู้ตัวเก่างานเก่าไม่หนักใช่ไหม
งานเก่าก็หนักอยู่แต่ก็ไม่ได้มีเหล็กเยอะเท่าไหร่อะไรเงี้ยรู้สึกงานเก่าจะสูงกว่านี้นิดนึง
หนักอยู่ แต่งานเก่าหายากแล้วก็ต้องมาหาตัวนี้แหละ
หายากละตอนนี้ ตัวนี้โอ้โหแต่ตัวนี้โอเคเลยอะ ทั้ง detail ทั้งความ
รายละเอียด เก็บเยอะดีนะเนี่ยมีตึ๊บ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 เต็ม
รายละเอียดดีรายละเอียดดี ถึงแม้มันจะเป็นยานแบบคล้ายๆไส้กรอกก็เถอะ แต่มันก็โอเคอยู่นะ
มันพยายามเป็นรูปอะไรเนี่ยปลาปะหางปลาหัวปลาอย่างนี้ปะ
น่าจะใช่บางทีน่าจะเป็น
ใช่ไหม
แต่มันชื่อไลออนนะ
ปลา
มันชื่อ
มัน
Daileon นะ
แต่ไม่เห็นเป็นสิงโตเลย
พี่ดูให้เป็นสิงโตแล้วกัน
มันดูไม่ออกดูเป็นปลาวะเนี่ยครีบมันมีหัว
ก็ไอ ปลาเนี่ยเขาเรียกปลาสิงโตไง
โอเค
อะไรฟิตอะไรสักอย่างหนึ่งอะนั่นแหละ ผมพยายามมองในนี่แล้วนะ
มองโลกในแง่ดีนะโอเคโอเค
ผมพยายามมองในแง่ดีแล้วนะ
เออเออ
คลิปนี้อยากแกะ Daileon เล่นแค่นั้นเอง
เออ
อยากจะรู้ว่า
มันเป็นยังไงเฮ้ยแต่มันหนักมันหนักจริง
มันคุ้มกับ ได้นะ
ได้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 
ได้อยู่ได้อยู่ ก็เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวรอดูกันเป็นตัวไหนอย่างเงี้ย
โอครับ
ก็อย่าลืมกด ไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยแล้วกัน
Subscribe นะครับช่อง RoboCafe by Thai Collector นะครับ
พี่ก็ยังไม่ชิน
เออนั่นแหละ
<laughs> โอเคเราปิดคลิปกันดีกว่า
<laughs> เดี๋ยวค่อยๆชินโอเคครับ
ขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับผมสวัสดีครับ